เดินไปเมื่อเช้าข้างบ้านถามยายหน้าเนียนจังไปใช้อะไรมา เราก็เลยแนะนำให้ข้างบ้านรู้จักครีมตัวนี้ เอาไปให้เขาใช้แล้วเมื่อเช้าเนี้ยแนะนำให้เขาใช้ครีมหน้าใสลดริ้วรอย แล้วลืมไปว่าหน้าผากยังไม่ได้ทาเลย มาทาหน้าผากกันค่ะ จะรีบไปไหนเนี่ยหน้าผากยังไม่ได้ทา ครีมหน้าใสลดริ้วรอยค่ะ ทุกคนใช้ดีมาก ตัวเดียวเอาอยู่ค่ะนี่ค่ะ ทาไปทาเยอะก็ขาวเยอะ ถ้าอยากขาวน้อยก็ทาน้อยนะคะ นี่เขาจะติดทนอยู่กับหน้าเราทั้งวัน โอ้โห ใส่เยอะเกินไปขาวเยอะไปแล้ว มีมอยเจอร์ไรเซอร์วิตามิน บี สาม ครีมกันแดด อยากขาวเยอะก็ใส่เยอะ อยากขาวน้อยก็ใส่น้อยไม่เยิ้มนะคะ มันจะแห้งไปขาวเนียนไปกับหน้าเราอย่างนี้เลยนะ niacinamide ครีมกันแดดมอยเจอร์ไรเซอร์แล้วก็วิตามิน บี สาม นะคะนี่ทำให้หน้าเราสว่างกระจ่างใสขึ้น เนียนสำหรับคนที่ขี้เกียจแต่งหน้าเนี่ยหลอดเนี้ยทาหลอดเดียวเอาอยู่ทั้งวัน ไม่ต้องไปใช้อะไรเยอะแยะมากมายค่ะ สาวๆเขาตั้งชื่อให้ว่าเป็นครีมเทพธิดาหน้าใสค่ะทุกคน แล้วของปลอมก็เยอะด้วยระวังกันด้วยนะคะ ยายแปะตะกร้าไว้แล้ว ของจริงต้องตะกร้านี้ค่ะ